ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบสี่ก็ยังของนำเอาความระพฤติจริยาของมโสโดาบันมาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทตามเวลาที่จำหน่ยถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับความระพฤติก็ดีความรู้สึกก็ดีจริยาของมโสโดาบันก็ดีเป็นอย่างนี้ ในเรื่องการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ก็จะเห็นได้ว่าเอาเฉพาะเรื่องของนางสาสามาวดีก็แล้วกันจ้เาเรื่องผู้วิสาขาเข้ามาด้วยเกรงว่าเวลาจะไม่พอเฉพาะเรื่องของนางสามาวดีก็เข้าใจว่าเวาลาไม่พอเหมือนกันแต่ขอนํามาเป็นตัวอย่างพรานางสามาวดีพร้อมในหญิงห้ารอย ฟังเทศจากนางโคจุตราซึ่งเป็นทานรับใช้ซึ่งโคจุตราเป็นฟังเทศมาจากสนาะพุทธเจา้าแล้วกลับมาเทศให้ฟังเมื่อฟังจบทั้งห้าร้อยคนก็เป็นเบสโสดาบันทันทีเพราะคนเทศเป็นบบโสดาบันโคจุตรานี่พระพุทธเจา้าทรงยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนาด้านฝ่ายหญิงหลังจากนั้นมาไม่อยู่ในพระราชฐานก็ไม่มีโอกาสจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เพราะเวลานั้นพระเจ้าเทียนพระราชาสวามียังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่เคารพยังไม่รู้จักเลย จึงให้คนเจาะช่องน้อยๆตามคำแนะนำของกุตุตระช่องเล็กๆแล้วก็ทำเฮี้ยงไปข้างบนว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระอรหันต์เดินไปบรรบาดบด้นบ้านธรรมหาเศรษฐีผ่านพระราชวังทุกคนก็ออกดอกไม้มาวางบนเฮี้ยงพื่อมองตามช่องน้อยๆพนมมือยอมรับนับืีพระพุทธเจ้าพระ พระพะอาริยสฆ์นี่เป็นเจยาตอนหนึ่งของมระโสดาบันฉะนั้นท่านดีเป็นพระโสดาบันจริงๆเห็นรูปพระพุทธเจา้าคือพระพุทธรูปกด็ดีที่เขาปั้น้ดยปูนเขาทำาดยโลหะเขาปั้น้ดยดินหรือว่าเขาปั้นไดยฟางก็ตามแล้วเขียนที่กนได้ก็ตาม ถ้าเห็นเขาแล้วอดมีใจเรื่มใสไม่ได้อดยกมือไหว้ไม่ได้แล้วก็ไหว้แบบไม่อายคนฉันด้วยใครเขาจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ตามฉันจะไหว้ของฉันไหว้ด้ยความเรื่มใสองค์สมเด็จพระสัมมาสัะพุทธเจ้าด้วยความจริงใจอันนี้ตอนหนึ่งเจนว่าท่านนี้เป็นมโสดาบันมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจริงๆ การมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก,ก็มาที่มีความมั่นคงในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยแล้วก็ต่อมาเจนว่าพระโสดาบันไม่มีแต่สินห้ามีกรรมสิบเข้าไปแทรกอยู่มากสำหรับสินห้าเนี่ยบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิตแต่ว่าพระโสดาบันบรรเทาความโกรธ บรรเทาอมามากๆด้วยยับยั้งความโกรธแล้วให้อภัยง่ายคาว่าเปรียบเทียบกับสิงข้อที่หนึ่งสิงข้อที่หนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นกรรมบทสิบตัวอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคณะเข,า,นะขา,วาว่านางสาวม,มาวดีด้วยกันทั้งหมดห้าร้อยกับหนึ่งคนคือมีบริวารน,นะห้าร้อย ถ้าท่านสามาวดีหนึ่งเป็นห้าร้อยกําเนงคนถูกนามังคติมังมาคณียากล่าวโทษอย่างหนักเจ้าทั้งเอางูเข้าไปใส่ในปิงเข้าระเจ้าเทนเมื่อเวลาที่พระเจ้าเทียนเสด็จไปห้องข้านางสามาวดีนามังคณียาก็ตามไปด้วยเมื่อพระเจ้าเทนเผลอคณะบรรณาสามาวดี เลอก็ดึงเอาดอกไม้ที่อุดในผินอุดรูของผินอุดช่องอุดช่องีอเป็นออกมาเจ้าง,งูเข้าไปอุดทหารหลายวันมันก็มีความเพียรมันอยากจะออกมันก็เลื่อยออกมาเพ่นพ่านในห้องเขานางสามาวดีนางมาคณิยาก็แจ้งบอกว่านี่นางสามาวดีคิดจะฆ่าพระเจ้าเทน ด่าพระน,นางสาม,มาวดีด้วยแล้วก็ว่าพระเจ้าเทว่าโง่เง่าเตาตุตนห้ามแล้วไม่ยอมฟังกลับมาห้องมาห้องของคนที่เป็นศัตรูขอเล่าเจาะๆแค่นี้นะความจริงเธอหาเรื่องให้กะน,นางพระสามพระนางสาม,มาวดีอยู่หลายครั้งหลายคราวแต่ว่าเจ้าเทงก็ไม่ยอมเชื่อมาในตอนนี้ชักจะเห็นจริง กับพ่อนามาคัน,นดียา <c oughs> เห็นงูเข้างูงก็ตั้งท่างูธรรมดางูงพิษแต่ว่าถูกเขาถอดเขี้ยวแล้วเขี้ยวที่มีน้ําพิษก็ถอดไปแล้วแต่ว่าใครจะรู้ก็ถอดเขี้ยวหรือไม่ถอดเขี้ยวเห็นเข้าก็แผลแบบเบีย้ยทําท่าจะกัดพระเจ้าเทนพระเจ้าเทนก็มีความมั่นใจตามที่บรรนางม,มาคันดยามาคันดยาว่า ว่าพันนางสาม,มาวาดีเนี่ยเป็นชู้กับพระพุทธเจ้าเอาคน้นเขาหาว่าเป็นชู้กับพระสมมาคโคดมหลังจากนั้นก็หาทางยาฆ่าพระเจ้าอเทนเอาองูเขมากัดเห็นชัดนี่ความจริงคนทุกฐานะถ้ากำลังเขาเอาบสลเข้าโดนใจก็สาม,มารถจะทำทุกอย่างได้ แต่ว่าในคราวนี้จะเป็นอกุศลดนใจและเทวดาบัไดาก็ไม่ทราบเป็นเหตุให้พระเจ้าเทงโกรธพระนางสามาวดีจัดคิดว่าพระนางสามาวดีกับหญิงคนชายห้าร้อยคิดจะฆ่าพระองค์แน่จึงมีคำสั่งให้ยืนเรียงแถวแถวหนึ่งตรงหันหน้าไปทางพระองค์ทั้งหมด แล้วก็หยิบธนูขึ้นมาจะยิงร้อยอกทุกคนในลูกเดียวกันคนโบราณนี่มีกำลังมากและก็มีต้องถือว่ามีฤทธิ์มากธนูก็เป็นพิเศษตั้งใจตามธรรมดายิงได้แน่นอนห้าร้อยกว่านืองคนก็ยิงธนูแน่เมือ่อพนานสามาวดีเรียกคนทั้งหมดมายิงเข้าแถวและพนานก็ยินหน้า เมื่อบอกพกระเจ้าเทนบอกว่าถ้าจะยิงเขาโอกาสก่อนคอยหม่อมฉันได้มีโอกาสให้โอวาทกับบุคคลของฉันก่อนพระน,นางสามาวดีไม่แสดงความโกรธนันะเจ้าเทนเลยแล้วก็ไม่มีการแสดงความโกรธนัมนับนพระน,นามคาคติยาด้วยให้โอวาทกับบรรดาหญิงทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงอย่ากโกรธในพระราชาและก็จงอยา่าโกรธท่านนางมาคันธียาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคาสั่งสอนของพระองค์ก็ดีแต่พระอริยสงฆ์ก็ดีที่เรายอมรับทักถือเป็นความจริงและพวกเราบรรดาหญิงทั้งหมดห้าร้อยกําเน่งคน เราก็ไม่ได้เป็นชู้กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เคยแสดงอารมณ์ฐานชู้สาวกับใครเลย <c oughs> ในเมื่อพวกเรามีความบริสุทธิ์ผุดฟองอย่างนี้ผู้เธอจึงหลายจงอย่าหวัดหวั่นในความตายให้ถือว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของพวกเราถือว่าพวกเรามีกฎข้องกรรมในการก่อน ที่ย้อนหมายผลจึงทำให้เราต้องถูกลงโทษเพราะบาปอกกศลส่วนน,นั้นขอพวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจว่าเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริสฆ์อภิยสฆ์และจงอย่ากโกรธพระราชาให้อาภัยกับเราในการที่จะฆ่าพวกเราซึ่งไม่มีความผิดและจงอย่ากโกรธพระนามมาคันมียา ที่กล่าวหาพวกเราโดยที่พวกเราไม่มีความผิดตมนั้นถามว่าทุกคนพร้อมหรือยังในการให้อภัยทุกคนกพร้อมแล้วเจ้าค่ะทำพร้อมแล้วหรือยังในการยอมรับนับถีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และตั้งใจทรงสินให้บริสุทธิ์ทุกคนบอกพร้อมแล้วระเจ้าค่ะเมื่อทุกคนพร้อม นางสาวมาวดีก็ให้สัญญาให้พระเจ้าเทนลั่นสอนออกไปได้สอนนัตโนก็ได้น,นี่เรียกได้ทั้งสองอย่าง <c oughs> พระเจ้าเทนก็โกงแล้วก็ยิงทันทีหวังออกโคนนางสาวมาวดีและต้องการให้ทะลุทุกคนห้าร้อยกำเนงคนแต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง <c oughs> ต้องใช้ศัพท์ว่าบาังเอิญ ถ้าพูดมากไปกว่านี้คนหลายคนจะลงนรกก็ปไปปรามาสพระพุทธเจ้าเขาใช้ศัพท์ว่าบางเอินก็แล้วกันถ้าไม่ใช้ศัพท์ว่าบางเอินก็ใช้ศัพท์ว่าอำนาจเดชชาบ,บุญบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึงถ้าทำในพระอาริยสง์ด้วยช่วยบรรดาเทวาดาหรือพรหมบรรดาให้เป็นไปตามนั้น เรียกว่าตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นเรื่องนัดเมตตาบารมีของหญิงห้าร้อยกําเน็งคนมีพรรนางสามาวดีเป็นประธานเพเวลานั้นตัวเองกําลังจะตายแล้วก็จะตายอย่างไม่มีความผิดแต่จิตของบรรนาสามาวดีเองยังไม่คิดโกรธพระราชาซึ่งไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณาเชื่อคนเลวสามอย่างนั้น แล้วก็ไม่โกรธพนางมาคันธยายด้วยที่แกล้งแกล้งกับพนังแถมให้อภัยต่างคนต่างทําให้กันยังมีโอกาสให้อ,อว่ายคบรรดาบริษัทของพนางท่านบอกว่าด้ยวยด้านเมตตาบารมีถ้าวางนั้นนะตามบาลีว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเถียงบาลีอาจจะมาใช้ศัพท์ว่าบงเออในตอนต้นความจริงไม่อยากจะพูดในตอนหลัง แต่ใน,นเมื่อความจริงมีอยู่ก็ขอพูดใครจะไปไหนเลือกตามทางเขาตนเองก็แล้วกันเมื่อพระเจ้าเทมปล่อยลูกศรนวัน้ให้ร้อยอ,อกขือปักอ,อกคนนางสามมาวดีก่อนแล้วก็ตะลุไปถูกคนอืน่นลูกศรพอไปใกล้อ,อกเขามานางสาม,มาวดีแทนจะจิ้มอกกับโวกลกลับจะเล่าอ,อกพระเจ้าเทมก็ให้ เกือบจะแทงอ,อกก็พระเจ้าเทียนแต่ไม่ทันจะแทงหล่นลงตรงนั้นพอดีตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระเจะ้าเทียนรู้สึกตัวท่านมีความคิดพระราชาต้องมีความฉลาดและคนนี้เป็นพระราชาเนี่ยต้องสั่งสมบรารมีมาดีแล้วตามเรื่องในทศชาติท่านบอกว่าคนที่จะเป็นพระราชาได้ ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างออดมาแล้วจึงเป็นพระราชาได้คนที่จะเป็นเทวดาหรือผมต้องเคยบำเพ็ญบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างกลางมาแล้วจึงเป็นเทวดาหรือผมได้และคนที่จะไปนิพพานได้ต้องบำเพ็ญภูมิพรหมจรรย์แบบอุกิตมาแล้วจะไปนิขรณ์ได้ผู้คนที่จะเป็นพระราชาทุกองค์ไม่มาจากนรก ต้องมาจากสวรรค์หรือพรม,มโลกนัะฉะนั้นบุคคลที่เป็นพระราชาได้ต้องเคยบำเพ็ญบารมีด้านพรหมจันท์ทั้งอย่างอ่อนและอย่างกลางมาแล้วจึงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ได้คนที่มีบารมีขนาดนี้ที่งยงโง่เง่าเต่าตนนั้นหาย,ยากฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเทอสอนให้เข้ามาปักโอกโค ยิงไปแล้วตามธรรมดาสอนต้องไปข้างหน้าเด้ความจริงศรน,นั้นไม่ใช่ไม่เคยใช้ใช้มาแล้วได้ผลทุกประการแค่ห้าร้อยกับหนึ่งองค์นี่ไม่สามารถจะต้านทานไหวทะลุแน่โดยคราวนี้ไม่ถึงอกานาสามาวดีตรงๆเข้าไปเฉียดนิดเดียวโวกลับจะเล่นอกพระองค์ยังมีความรู้สึกว่าแม่แต่ลูกศรซึ่งไม่มีชีวิตจิตใจ ก็ยังรู้คุณความดีของนางสาวมาวดีกับหญิงรับใช้ห้าร้อยคนเรานี่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจแท้ๆกับมีความโง่เง่าเต่าตุนไปเยื่อเชื่อกับไปเชื่อหญิงอันธภา์มีสันดานหยาบหาทางการแกล้งระนางสามาวดี พอมีความรู้สึกตอนนี้ก็ทิ้งลูกสอนทันทิ้งสอนทันทีทิ้งขันสอนทิ้งแล้วจะเข้าไปกราบที่ท่าบรรณาสามาวดีเพื่อขออภยัยนี่คนที่มีความดีมีบารมีจะถึงขนาดนี้นะจะนึกว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเป็นเมียไม่น่าจะกราบความจริงเวลานั้นท่านไม่ได้กราบเมียของท่านให้กราบความดีของเมีย ท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ทราบว่าเมียในดีพ่ออะไรเขากราบตรงนั้นก่อนกราบตรงเมียก่อนพนานสามมาวดีแท่นก็นแสนดีนั่งลงจับพระหัตถ์เขาไม่เจ้าเทนห้ามไม่กราบห้ามไม่ขออาภายัยเจ้าเทนบอกไม่ได้แล้วฉันมีความผิดท่านจะขอฉันต้องขออาภัยเธอ ถ้าเธอไม่ห้าภัยฉันฉันจะไม่มีความสุขเลยพระนางสาม,มาวดีก็กราบทูลว่าขอพระองค์ไปเวทานขออภยัยเปิดโทษกับวิดาของข้าพเจ้าเขาหม่อมฉันพรเจ้าเทนนั้นทราบว่าพ่อของพระนางสามาวดีนั้นตายไปนานแล้วก็ถามว่าพ่อของเธอตายไปนานแล้วฉันจะขออภัยที่ไหนนางก็ตอบว่าพ่อใหม่ ถามว่าพ่อใหม่คือใครอยู่ที่ไหนนางก็ตอบว่าพระสัปนะโคโดมคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระเจ้าเทงก็บอกว่าฉันไม่รู้จะไปยังไงนางก็ขอพรให้ิม,มนต์พระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์เข้าม,มาฉันปตาหารในพระราชนิเวศได้เป็นนั้นว่าพระเจ้าเท่งก็ทรงยอมเอาแค่นี้ก่อนนะ เป็นอนุว่าปโสดาบันไม่ใช่มีแต่สินห้าเพราะการบรรเทาความโลภก,ก็ดีบรรเทาความโกรธก็ดีบรรเทาความหลงก,ก็ดีอยู่ในกรรมบทสิบเจนั้นพระโสดาบันก็ต้องปฏิบัติในกรรมบทสิบด้วยนี่เป็นชี้เห็นชัดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจริยาของปโสดาบันลหลังจากนั้นเราเห็นว่าพระโสดาบัน นี่เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบก็บวกกันนะเรียกว่าเป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบบวกกันไปแล้วมาสิ่งข้อที่สองกับกำหนดสิบข้อกับกำหนดสิบที่เป็นมโนกรรมข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองไม่ถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นข้อตนโดยไม่ชอบธรรมแต่สิ่งข้อกำหนดสิบในมโนกรรมข้อที่หนึ่ง ไม่คิดอยากได้ทรย์สมบัติของคนลอื่นใดนี่ไม่คิดเลยอันนั้นไม่เอาไม่ลักไม่ขโมยใครแต่ข้อนี้ไม่คิดเลยถ้าตัวที่ไม่คิดอยากได้ต้องมีธรรมะอย่างหนึ่งเข้าขวางขวางไม่คิดนั่นคือจาคานุสติกรรมรทฐานไม่คิดอยากได้ต้องมีลมอยากให้เข้ามาทดแทนมาขวางใจไว้ และจิตใจพร้อมจะให้ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นคุณประโยชน์เห็นได้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระอรหันต์หลายเข้ามาฉันในพระราชนเวศตต่อมาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าการจะเสด็จมาทุกวันก็เป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงเปิดคนทุกคนให้พรทนานสามาวดีเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่งมาประจํา นางสามมาวดีก็ขอพอรพระเจ้าเทนพระเจ้าเทีนอนอนญาตจองได้ดนมนพระอนนนท์เข้ามาประจำเมื่อพระอนนท์เข้ามาแล้วเทศโรปรดพระเจ้าเทนไปจะทานผ้าสาดกกับนางสาม,มาวดีกับคณะคนละผืนละผืนอยู่แล้วว่าเทศจบทุกนางห้าร้อยกำแหน่งคนถวายหมดเลยพระอนนท์ก็รับไป วันหลังก็พระเจ้าเทนเห็นผ้าหายไปเขาให้คนสองผืนต่อมาพระนนชั้นเสร็จกล่าวโมทนาก็ถวายหมดอีกถาวายหมดแล้วตั้งหลายคราวจัดว่าเป็นผ้าตั้งหลายพืนหลายหมื่นผืนไม่ใช่เป็นพันและเป็นหมื่นแล้วเจนว่าหรงคมะโสดาบันมีทั้งสินห้าและกำหมดสิบพร้อมในการสงเคราะห์พร้อมในการให้ ถ้าเห็นว่าการให้นั่นเป็นบุญเป็โกสลเรียบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่พูดอย่างนี้ไม่พูดให้หมดตัวกวารจริงการให้คำว่าสโสดาบันไม่ใช่ทุ่มเทไปหมดตัวเอาแค่พอดีพอควต่อมาก็กล่าวถึงสิงข้อที่สามุสาวาทนะตอลอบกาลไม่สมัยช้าจายมันต้องพูดกัน ไม่มีตัวอย่างในระโสดาบันเลยว่าใครจะไปปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้หญิงแะ้วป,ปล้ำระเดผู้หญิงปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่พบไม่รู้มีที่ไหนบา้างมีแต่พระรานมาสิงข้อที่สามกับสิงข้อที่สองบวกกันแล้วก็คุณมีแล้วก็สิงข้อที่สี่บวกกัน ต่ว่าที่สองแล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สี่บวกกันได้แก่นางคูจุตรานางคูจุตรานี่เป็นขโมยอันดับหนึ่งขโมยเงินเขาม่น,นางสามาวดีค่าดอกไม้ทีท่พระเจะา้าเทีนพระราชานค่าดอกไม้กมับนางสามาวดีวันล,ละแปดตำลึงภาษบาลีเรียกไปกหาปณนะ เวลานั้นก็นอาบนะหนึ่งเท่ากับสี่บาทถ้าเวลานี้อย่าเทียบก็เรืนหลายพันเกินแปดพันบาทเฉ้าพ่อค่าดอกไม้แต่ว่านางกุตราจะกการเย,าย,ยี่ยใช้กนอื่นไปซื้อดอกไม้นอกวงังถ้าสาวสวยหน่อยดีไม่ดีไปแล้วลืมกลับวงังเพราะว่าตามธรรมดาปลาที่ขังในบอ่อ ย่อมไม่เคยเจอน้ำใสในแม่น้ำทางมันแคบถ้าไม่เจอแม่น้ำปรน้ำในแม่น้ำเข้าก็จะเกิดความพ,พ,พลื้มใจเพลิดเพลินไปไม่กลับวังเจนั้นต้องใช้นางคุจุตราที่ไปเยียงหลังค่อมเยียงหลังค่อมเข้าใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมีความต้องการเพราะความสวยของเธอไม่มี ็เป็นโอกาสของขุตรธธตระขุตตระนี่เป็นยญิงหลังของวจรรยาแ้าว่าปัญญามากในกายก่อนที่จะเป็นประโสดาบันเธอก็ขโมยยักษ์เอาไว้ที่วันเาสีตา่ตำหน,นึ่งต่อแล้วก็ซื้อดอกไม้มาสี่ตำหนึ่งพนางสาม,มีหรือใครก็ไม่สามาวดีกับหรือใครก็ตามไม่ทราบเลยตตมพอัน,นางนกุตตระฟังเทศจุธูธเจ้าจบ เป็นะโสดาบันวันนั้นซื้อมาหมดทั้งแปดตำลึงแต่ความจริงจะจะเฉยๆก็ถามบอกว่าดอกไม้มันถูกไปแล้วล่ก็ได้เท่านั้นตา,ามธรรมดาของชาวบ้านที่จะโกงถ้าวันไหนไม่โกงึ้นมาก็อาจจะบอกด้วยตรงๆบอกคดๆแต่ว่ามันเหมือนกับตรงเขาถามว่าปีนน้พระราชา ในเมื่อพระน,นามสามาวดีเห็นดอกไม้มากเท่าตัวถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานค่าดอกไม้มากกว่าเดิมหรือเจ้ก็บอกว่าเท่าเดิมถ้าคนโกงนะเจะบอกว่าเท่าเดิมแต่ว่าดอกไม้มันถูกเขาขายถูกจริงได้มากอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าและไม,ม่ใครจับได้กว่าจะจับได้ก็นานแต่ว่าพระโสดาบันไม่ยอมพูดปด จะตัดอทินาทานไปข้อแล้วเป,ป็นโสมดาบันขโมยทุกวันวันนี้ไม่ขโมขออยก็แสดงตัดข้อทินาทานไปข้อเห็นได้ชัดหลังจากนั้นก็มีวาจาสัตว์เป็นจริงข้อที่สี่นางยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกวันได้เงินเท่านี้คือไปกระอพันนะแปลว่าวันนี้หม่อมฉันไปฟังเทศฟังเทศแลวรู้สึกว่าการขโมยเป็นเป็นบาป จึงซื้อมาทั้งหมดไม่แบ่งแล้ววันนี้ไม่เกียดไม่กันพระนางสามาวดีก็บอกให้อภัยไม่เป็นไรนบาปกาเก่าหมดไปเลยไอ้ที่แล,แล้วมาฉันก็ให้อภยัยต่อไปเธอกันไม่ส่กาวนะก็ได้เพราะซื้อมาแค่ส่กาวนะมันก็พอแล้วเหลือใช้สิแต่นางบางคุณจุตราก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะพระเจ้าห้าม นี่เจนเห็นว่ามุสาวาทก็ไม่มีการลักการขโมยก็ไม่มีหมดกันคือสิงข้อดีสองข้อดีสามข้อดีสี่ครบทนด้วยการเดิมสุราเดเมรัยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ต้องขุดกันเกรงความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ของมโสดาบันจริงๆมีสินห้าบริสุทธ์ด้วยเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วย มีกมวติบบสิบเข้าแทรกแซงด้วยมีชีวิตไม่ลืมความตายโดยช่วยนึกถึงในการทําความดีไว้เสมอถ้าจะพูดมันมีเรื่องพูดมากกว่านี้มีคนอีกเยอะแยะที่เป็นประโสดาบันปฏิบัติกันกร่ความมาแค่นี้ก็พอบรรดาท่านพุทบัตรศาติทุกท่านเมื่อสืบแล้วือลา,ลาหนึ่งนาทีก็ขเขาบอกว่าปะโสดาบันจริงๆคืนหนึ่ง มีความเห็นถูกตามคําแนะนําองค์สังส่งพระธรรมคําสองสอนก็สมเด็จพระสัมมาทักพุทธเจ้าว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ลืมความตายแล้วก็ยอมรับนับถืพอพ,พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจมีศีลห้าบริสุทธิ์มีกรรมบทสิบ,บริสุทธิ์ บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงพอสมควรไม่เท่าพระสีธาคามีเมื่อมองดูเวลาเลือครึ่งนาทีสำหรับตอนที่ยี่สบสี่นี้ก็ขอยุติเพีแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสิทิ์ี่พัฒนบังคอนสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบันดาแต่พุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกทานสวัสดี